โย
อะไร
ก็มันมีอ่ะแต่ว่ายังไม่รู้จะเอาออกได้ไหมอ่ะ
มันก็คันอะ
ก็จะพยายามอ่ะ ก็เนี่ยมันเป็นรอยเล็บขูดไปแล้วอ่ะ แล้วมันก็เหลือค้างไว้เนี่ย งานยากๆอ่ะเอามาให้เราหมดเลยอะ
อืม
ตอนมันเป็นแผ่นรอบนอกเนี่ยถ้าแซะจากข้างนอกไปแล้วม้วนทีเดียวมันก็ออกหมดแล้ว
แล้วคันจะหูละ
นี่เอาไหมลองเสียบแล้วหมุนเลยได้ไหมเนี่ย แต่ต้องเจ็บมากเลยอะ จะหมุนแล้วนะ เจ็บนิดนึงทนหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวขาดตอนเรื่องใหญ่เลย
อืม ค่อยค่อย ค่อยค่อย
ไปถึงแก้วหูแล้ว
ค่อยค่อย
อย่าดึงหูหนีนะ
เอ้ย
เฮ้ยหลุดแล้ว นี่ไง เย้เดี๋ยวก่อนสิให้กล้องถ่ายก่อนสิ
ได้
ผู้ชมดูทีหลังนี่ไง
นิดเดียวอ่ะ
นิดเดียวอะไรอ่ะมาเจ็บที่แก้วหูแล้วยังมาบอกนิดเดียวอีก
อืม
เป็นเชื้อราด้วย ข้างในโล่งละเดี๋ยวตอนนี้จะล้างแล้วทำความสะอาด
ไอ้อย่างนี่หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วจะเอาอะไรเดี๋
โอ้คันหู
ยวก็เกาให้นี่ไงใส่น้ำยาไปแล้ว
ไม่ใช่เป็นไรเจ็บมีแผ่นอีกไม่เบีย
ไม่มีแล้วจะให้มันมีเพื่ออะไรอ่ะมันออกมาเป็นยวง
ก็ดึงดึงดึงมันจะหายคัน
ครั้งแรกก็คิดว่ามันจะขาดตอนแบบข้างนู้นด้วยซ้ำอ่ะ กลัวมากเลย
มันก็บอกขาดแหละ
มันไม่ขาดไงมันโชคดีอ่ะ เพราะว่าโอ้ยนานๆจะโชคดีแบบเนี้ย นี่ ตรงเนี้ยที่หมีคันนะ ก็เพื่อนๆที่ยังดูคลิปนี้อยู่ ก็เมื่อกี้ก็ ข้างนู้นก็บ่นเรื่อง ไม่เป็นเรื่องไปแล้วข้างนี้ไม่อยากบ่นนะ จะคุยเรื่องอะไรดีที่มีความสุขเนี่ยเอางี้ดีกว่า อย่างตัวผมเนี่ยตอนเป็นเด็กเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่ากินขนมแล้วอร่อย กว่าจะรู้ตัวว่า ไอ้ที่ผมกินให้อิ่มแล้วกินแต่ขนมอ่ะทำให้ร่างกายผมเนี่ยอ่อนแอแล้วก็ไม่เจริญเติบโต ย้อนเวลากลับไปได้เดี๋ยวผมจะกินไข่กินเนื้อกินจี้นอ่ะไม่กินขนมอ่ะ เพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ย วันหนึ่งมันกินได้นิดเดียวอะท้องมันก็อิ่มแค่3มื้อ ก็กินแต่ของที่แบบอร่อยอร่อยแล้วมีความสุขมันก็มีแต่ขนมอ่ะ ผลปรากฏว่าเราก็ ไม่ได้ถูกสอนไม่ดูรู้เรื่องโภชนาการ ก็กินแต่ขนมมา ตัวก็เล็กแคะแกน ไม่พอก็คือเจ็บป่วยบ่อยโอ้ยกว่าจะมารู้ว่า ต้องกินโปรตีนกินอะไรนี่ผมเอามารู้ตอนโต อย่างปัจจุบันเนี่ยผมต้องกินอย่างน้อยไข่วันละ2ฟองถึง4ฟองอะแล้วแต่ กินทุกวันเลยนะไข่เนี่ย เพราะว่า เมื่อก่อนเคยอ่านว่าบทความว่าไข่แดงไม่ดีอันนี้ไม่ดีไข่ขาวไม่ดีอะไรเนี่ยไม่ต้องไปฟังแล้วครับ ไข่เนี่ยมันมีโปรตีนมีวิตามินครบอะเพราะว่าไข่เนี่ยใบหนึ่งเนี่ยกว่าจะไปเกิดกำเนิดสิ่งมีชีวิตได้อะ โปรตีนเกลือแร่แล้วก็ความ คือสร้างชีวิตใหม่ได้ชีวิตหนึ่งอะนั่นหมายถึงว่า เขามีสารอาหารครบอะครับไข่อะ บางคนบอกเป็นมะเร็งกินไข่ไม่ได้อ๋อคุณไม่ต้องไปเชื่อหรอก มะเร็งไม่ได้เกิดจากไข่ครับ มะเร็งเกิดจากจิตใจที่ ผมจะใช้คำว่าอะไรอะจิตใจที่ไม่เป็นสุขอะ จิตใจที่มีแต่ความกังวลความเครียด ผมห่วงหน้าพะวงหลังก็ถ้ารวมๆกันในศาสนาเนี่ยก็เรียกความทุกข์ แต่ถ้าในความหมายของผมเนี่ยก็คือความรู้สึกที่เราอยากผลักออกไปจากตัวเราเนี่ย คือความรู้สึกที่ไม่ดีส่วนความรู้สึกที่อยากเอาเข้ามาเนี่ยคือความรู้สึกที่ดีนึกออกไหม คือเราชอบอย่างนี้แล้วก็อยากเจอแต่แบบนี้แบบนี้ความรู้สึกแบบนี้เราชอบเราชอบอย่างเงี้ยใช่ไหม ส่วนความรู้สึกที่เราไม่ชอบเราก็อยากผลักออกตรงเนี้ยคือก็แปลง่ายๆก็คือความสุข ความรู้สึกอยากเอาเข้ามาโอ้ยคนเอาเงินมาให้10 ล้าน20 ล้าน100 ล้านเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากใช่ไหมอ่ะพอเขามาขอที10 ล้าน20 ล้านเนี่ยไม่ต้อง10 ล้านอ่ะ5 บาท10 บาทอ่ะเราไม่ชอบไม่รักเขาเราก็ไม่พอใจแล้วเราก็ไม่ให้อ่ะครับ ตรงนี้ถือว่าความรู้สึกไม่ชอบก็ทางพุทธศาสนาก็เรียกว่าความทุกข์ ซึ่งไอเหตุผลทางเนี้ย มันก็เลยทำให้คนเนี่ยเจ็บป่วย เจ็บป่วยเพราะตัวเอง เจ็บป่วยเพราะความทุกข์ของตัวเองแล้วเขาไม่รู้กันนะครับพวกนี้น่าสงสารนะ ก็คือเหมือน จะใช้คำไงที่ผมชอบพูดก็คือ คนโง่หาความสุขไม่ได้อะครับ คนเก่งเนี่ยทำงานเลี้ยงตัวเองได้นะ แต่คนขี้เกียจเนี่ยมันมีสองประเภทนะขี้เกียจแบบฉลาด กับขี้เกียจแบบโง่ๆขี้เกียจแบบโง่เนี่ยเคย ให้ดูง่ายๆเลยนะคนที่ขี้เกียจแบบโง่ๆเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับพวกนี้จะยากจน ถ้าไม่ยากจนก็ติดคุกติดตารางเพราะว่าเขาไม่อยากทำมาหากินอ่ะ เขาอยากจะรวยเร็วรวยง่ายๆก็ไปปล้นจี้เล่นการพนันค้ายาเสพติด คนพวกนี้เป็นคนขี้เกียจ และโง่ ก็เลยทำในสิ่งพวกนี้ ส่วนพวกขี้เกียจ แต่ฉลาดพวกนี้น่ากลัวกว่าครับ เขาจะทำในสิ่งที่เราคาดไม่ถึง คนพวกนี้เป็นคนฉลาดแซงโง่ แล้วก็มีทุกวิถีทางเพื่อไปสู่เป้าหมายเขาโดยแบบ คือเขามีเป้าหมายและอยากรวยอยากสบายใช่ไหม เขาไม่สนใจวิธีการนะครับ ไม่ว่าวิธีการนั้นจะต่ำช้ายังไง เขาก็ไปให้ถึง กลุ่มนี้ดูง่ายที่สุดก็คือนักปกครอง เข้าใจไหม เข้าใจคำพูดของผมไหมครับว่านักปกครอง นักปกครองก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มราชการ คนที่อยู่ในกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐ รวมทั้งนักการเมือง ใครที่มีส่วนในการปกครองประเทศ คนพวกนี้แหละครับ ถ้าเรามีคนขี้เกียจ แล้วฉลาดอยู่ในกลุ่มนี้เยอะๆ ประเทศนั้นก็จะ อย่างว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่เจริญอ่ะ ไม่ต้องดูไกลอ่ะ ดูใกล้ๆอ่ะ ที่ฉลาดแต่ขี้เกียจเนี่ย ไอ้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ย ถึงประเทศเราจะมีการคอร์รัปชันเยอะ แต่ก็ยังดีนะที่ว่า ไอ้ผู้นำของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกับฮุนเซนฮุนมาเน็ต ที่ทำให้แบบประชาชนแบบยากจนข้นแค้นน่ะ อย่างบ้านเราเนี่ยเขาก็ไม่ให้โตเร็วไป แต่เขาก็ไม่ให้ฉลาดมากเกินไปอะครับ อุ้ยลืมทำเสียงสองละ ก็เอาพูดง่ายๆนะ ก็คือ กดให้โง่แล้วปกครอง ทำให้จนแล้วก็แจก ปล่อยให้เจ็บป่วยแล้วก็ไปรักษา รีดภาษีคุณมาแล้วก็สร้างบุญคุณ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย คุณรู้สึกยังไงมั่งกับวันๆเนี่ยที่จะต้องมีมูลนิธิต่างๆมาร้องขอบริจาคเพื่อช่วยเหลือคนนู้นช่วยเหลือคนนี้ ฟังดูปุ๊บเนี่ยสังคมไทยมีน้ำจิตน้ำใจสูงนะ แต่มุมอีกในแง่มุมนั่นหมายถึงความล้มเหลว ของรัฐในการที่จะเข้าไปแก้ปัญหา นึกออกไหม เพราะนี่การคือการแสวงหาผลประโยชน์ที่แบบ ความรู้สึกผมนี่คือมัน พวกนี้ชั่วร้ายและเลวร้ายมาก แต่อย่างที่ผมบอกเขาเป็นคนฉลาด แต่เขาเป็นคนขี้เกียจ เขาก็จะหาวิธีหาอำนาจเร็วๆ หาวิธีรวยเร็วๆ เขาก็ใช้แต่วิธีนี้มันดีสุดอะ งั้นคนพวกนี้เมื่อเกิดอุทกภัยหรือภัยพิบัติอะไรในประเทศเนี่ย กลุ่มที่ได้รับ พวกนี้ก็จะวิ่งเข้าไปหางานพวกนี้ แล้วก็ประกาศตัวตนเพื่อขอความช่วยเหลือต่างๆเฮ้ยผมไม่ได้ต่อต้านคนที่เข้าไปช่วยนะเพียงแต่ว่าผมชี้ให้เห็นว่า ไอ้คนที่ช่วยจริงๆช่วยด้วยการลงแรงลงใจไปแล้วก็ ให้ไปเนี่ยให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจทั้งนั้นน่ะ แต่มันมีผู้นำในการช่วยเหลือบางกลุ่มเท่านั้นแหละครับ ที่ จิตใจเขาสกปรกแต่ว่าเขาใช้เล่ห์เหลี่ยม แล้วก็การแสดงเนี่ยเข้ามา เอาง่ายๆดีกว่าถ้าคุณมีเงินอยู่10หน่วยอ่ะมีเงินอยู่100 ล้านน่ะ แล้วคุณก็ช่วยเหลือทุกครั้งที่มีประสบภัยแล้วในชีวิตคุณเนี่ย คุณคิดไหมว่าถ้าคุณช่วยไปครั้งละล้านปีหนึ่งเนี่ย คุณจะใช้เงินไปเท่าไหร่ในการช่วยเหลือในภัยพิบัติแต่ละครั้งครั้งละล้านครั้งละล้าน ผมบอกได้เลยไม่เกิน10 ปีเงิน100 ล้านคุณก็หมด เชื่อไหมครับว่าถ้ามีการช่วยเหลือกันจริงๆเงินให้มา แล้วก็หมดไปครับ และทีนี้มาดูมูลนิธินะ มูลนิธิมีเงินมาช่วยเหลือได้เรื่อยๆนั่นหมายความว่า เขาเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านจริงๆน้อยกว่าที่เขาจะ คือเงินที่ใช้ออกไปมันน้อยกว่าเงินที่เขาได้รับ ไม่งั้นมูลนิธิพวกนี้ เลี้ยงตัวเองไม่ได้อยู่ไม่ได้ เลี้ยงเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้สักอย่าง ที่ผมบอกเนี่ยก็แค่ให้รู้ว่าสถานการณ์จริงๆชีวิตเนี่ย เหรียญมีสองด้านโลกก็มีสองแบบอะครับ ส่วนคนที่เป็นกลางๆนี่ก็แล้วแต่คุณเถอะ ส่วนผมเนี่ยก็แค่คิดในประเด็นที่ อย่างที่ผมบอกอะ คือถ้าจะให้แก้ไขน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ย ผมขอเวลา10 ปีอะ อำนาจเต็มไว้อยู่ที่มือผมใน10 ปีผมแก้ได้หมดนะครับทั้งประเทศ ทั้งน้ำท่วมน้ำแล้งผมไม่ต้องเรียนวิศวะไม่ต้องเรียนอะไรมา แค่รู้ว่า น้ำไหลที่สูงไปสู่ที่ต่ำ คุณก็แก้ปัญหาได้หมดแล้ว แค่รู้ว่าพื้นที่ไหนมีความสูงเท่าไหร่จากระดับน้ำทะเล คุณก็แก้ไขได้หมดแล้ว แค่รู้ว่าพื้นที่ต่างๆเนี่ยเวลาฝนตกจากด้านหนึ่งหน้าเขาหลังเขาข้างเขาข้างซ้ายข้างขวาของเขา แล้วน้ำจะไหลไปทิศทางไหนลงที่ไหนไปแม่น้ำอะไร คุณก็แก้ไขได้หมดนะครับ ออกกฎหมายมาใช้วิธีการโอ้ไม่ถึง10 ปีอ่ะผมบอกได้เลย เรื่องพวกนี้มันอยู่ที่ความตั้งใจจริงของ รัฐะหรือข้าราชการ แต่ผมก็บอกนะว่าคนพวกนี้ เขาเป็นคนฉลาดที่ขี้เกียจ เขาก็หาแต่ประโยชน์แต่เรื่องพวกนี้ ส่วนคนที่เดือดร้อนก็สวยกันไปอะครับเพราะ คุณเลือกเกิดไม่ได้นี่ คือไม่ว่าคุณจะไปเกิดในเมืองนอกหรือประเทศที่ดียังไงคุณก็ต้องเจอนักการเมืองหรือนักปกครองแบบนี้ครับเพียงแต่ว่าแต่ละประเทศเนี่ย อีนักการเมืองเขากับนักปกครองเขาเนี่ย เขาจะชั่วร้ายได้ขนาดไหนหรือว่าเปิดเผยขนาดไหนถ้าชั่วร้ายมากเขาก็ทำเหมือนเขมร ถ้าชั่วร้ายน้อยหน่อย ก็จะเป็นแบบอเมริกาหรือในยุโรปใช่ไหมแต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ชั่วร้ายนะเพราะนักปกครองยังไงก็ชั่วร้ายหมดครับนักปกครองอย่าง แล้วก็ นักลงทุนอย่างนึกออกไหมนักธุรกิจอย่างนะสองคนเนี้ย ที่เหมือนกันคืออำนาจกับผลประโยชน์ อำนาจจะผลประโยชน์จะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อมีคนเนี่ยเยอะๆอยู่ภายใต้การปกครอง อย่างถ้าผมตั้งบริษัทขึ้นมาอยากขายสินค้าถ้ามีคนเยอะๆเนี่ย แบบมีคน10ล้านคนกับมีคน100ล้านคนคุณคิดว่าทำสินค้าออกมาแล้วอันไหนขายได้เยอะกว่า สินค้าที่เป็นที่ต้องการสินค้าที่ดีก็ต้องคนเป็น100ล้านใช่ไหมครับเขาถึงจะเกิดความมั่งคั่งได้ กลับมาขายคน10ล้านเขาไม่เกิดความมั่งคั่งหรอกครับ ฉะนั้น ประชาชนเนี่ยคือพื้นฐานและก็ห่วงโซ่อาหาร ที่ ชั้นล่างสุด ของสังคมในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือประชาธิปไตยครับ คือถ้าพ่อค้าไม่มีชาวบ้านเขาจะไปขายของกับใคร พวกนักการเมืองหรือนักปกครองหรือประมุขของประเทศต่างๆเนี่ย ถ้าไม่มีชาวบ้านเขาจะไปนั่งปกครองหรือหาผลประโยชน์จากใคร อันนี้ผมพูดแบบเป็นกลางนะเพียงแต่ว่า ไอ้วิธีการปกครองเขาจะทำให้ทุกคนเนี่ยอยู่ดีกินดีและมีความสุขแล้วก็ ไม่ทำให้ประชาชนในประเทศนะรู้สึกว่าถูกเอารัดเอาเปรียบได้ยังไง เพราะถ้าประเทศไหนไม่สามารถรักษา balance ได้ ก็จะเหมือนที่ไอ้ชาวบ้านบุกเผาบ้านของสสที่อินโดนีเซีย หรือที่เนปาลอะไรประมาณนั้นที่จำได้ไหมบุกเผาโรงแรมจนนักวอลเลย์ไทยต้องหนีตายแบบบินออกมาก่อนเลยนั่นน่ะ ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ที่ผมพูดมาเนี่ยไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับ แค่คิดด้วยใจเป็นกลางคิดด้วยใจบริสุทธิ์คุณก็จะเห็นเลยว่า อำนาจกับผลประโยชน์เท่านั้นแหละครับ ที่เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับ มนุษย์มาตลอด เมื่อมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนี่ยครับอำนาจผลประโยชน์เนี่ยหอมหวานเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไหนชนชั้นใดเหมือนกันหมดนะครับ นักการเมืองนักศาสนาผู้นำทางศาสนาผู้เผยแพร่ทางศาสนา ทุกคนเหมือนกันหมดครับ ใช้ความศรัทธาใช้อะไร ความรักเป็นที่ตั้งแล้วก็หาประโยชน์จากคุณทั้งหมดเลย อ๋อคลิปนี้ก็จบลงด้วยความหดหู่อีกแล้ว ก็ขอให้ทุกคนที่ชมคลิปมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยแข็งแรงอายุยืนยาวกันทั้งครอบครัวเลยครับ อย่าลืมนะคนเก่งหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ ส่วนคนโง่หาความสุขไม่ได้ แล้วก็อย่าไปคบกับคนฉลาดแซงโง่ล่ะครับ เพราะถ้ามันขี้เกียจด้วยเราจะถูกเอาเปรียบครับ บ๊ายบาย อ้ายโล่งแล้วโล่งแล้ว